แม่งมีเคสมีดด้วย <laughs> ไอ้เอ้ย สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak ครับผมวันนี้นะฮะตั้งใจมานานมากว่าจะอัดดีหรือไม่อัดดีแต่ก็อ่ะถือว่าผมอัดคลิปนี้เพื่อเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์และกันนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นนะครับว่าช่วงนี้นะครับข่าวเรื่องของการระบาดโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิดเนี่ยได้กลับมาระลอกที่ เออช่างแม่งเถอะระลอกที่ไหนไม่รู้แต่ระลอกเนี้ยใหญ่ชิบหายเลยคุณผู้ชมและระลอกนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันรุนแรงมากๆกระจายไปทั่วประเทศไทยเลยซึ่งมันจะแรงกว่ารอบแรกที่เคย shutdown นะครับประเทศไทยเราไปกว่าหนึ่งเดือนหรือสองเดือนเนี่ยมากๆเลยซึ่งผมบอกเลยว่ามันกระทบทุกคนแม้กระทั่งพ่อค้าแม่ขายหรือใครก็แล้วแต่โดนสั่งปิดปิดจังหวัดปิดการค้าผมเห็นนะแล้วผมสงสารมากผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงคือตอนปีใหม่ผมก็บริจาคไปแล้วส่วนหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ผมก็อยากจะช่วยอีกเท่าที่ช่วยได้นะคุณผู้ชมก็เลยตัดสินใจได้ทำการโพสต์ไปในหน้าบอร์ดชุมชนของ YouTube แฟนเพจ Facebook ตัวเองและ ไอ จี นะครับว่าผมอยากจะช่วยแบบเรื่องของการบริจาคหรือว่าการซื้อของเพื่อเป็นการหมุนเวียนเงินอะไรอย่างนี้ให้กับคนที่ทำมาหากินไม่ได้แต่ว่ามาใช้เส้นทางออนไลน์เอาอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเอออย่างน้อยมันได้ช่วยกันสักนิดนึงก็ยังดีก็เลยแบบได้โพสต์ไปว่าเออฝากร้านฝากบริการระบายความในใจอันนี้ยืมภาพวีเจจ๋ามานะครับใครอยากจะฝากร้านหรืออะไรก็ลองแปะมาได้เดี๋ยวผมจัดโปรโมททำคลิปแบบฝากร้านให้เต็มที่เลยครับผมชื่อคลิปนี้นะครับคือคลิปว่าฝากร้านฝากบริการระบายความในใจโควิด สองพันยี่สิบ รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะฮะ ได้ชื่อคลิปโคตรเฟี้ยวเลยฮะ <laughs> เอาเป็นว่าอันนี้ซีเรียสกันนิดนึงแต่เดี๋ยวเราจะไปดูกันในคลิปนะครับว่ามีร้านไหนที่น่าสนใจบ้างแล้วก็ใครสนใจอะไรยังไงก็ไปใช้บริการกันได้ผมจะแปะชื่อลิงก์แปะเฟซแปะหาเหวอะไรที่เขาฝากไว้แล้วกันนะคุณผู้ชมโอเคงั้นก่อนที่จะเข้าคลิปกันครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปแบบด้วยและอย่าลืมนะครับแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อที่ว่าเราจะช่วยเหลือกันนะคุณผู้ชมและถ้าเกิดคลิปนี้ออกไปใครอยากฝากร้านเพิ่มเติมใต้คลิปนี้คอมเมนต์บอกมาได้เลยครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยครับ ปุ๊บ มาเรามาดูกันทีละจุดก่อนละกันผมไปดูใน ไอ จี ก่อนละกันนะคุณผู้ชม ไอ จี เนี่ยผมเดาว่าน่าจะน้อยที่สุดเพราะว่าผมมันไม่ค่อยเล่นเว้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยสิว่า ไอ จี เป็นยังไงฝากร้านนะครับฝากบริการระบายความในใจสู้ๆครับพี่เอฟรักพี่เอฟที่สุดเลยขอบคุณครับคุณวีเจคณิสอนเตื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 อนพี่เอฟสู้ๆนะขอบคุณครับผมครับเอ้ยมีคนฝากร้านหนึ่งคนพี่เอฟอ่านหนูหน่อยนะคะฝากเพจด้วยค่ะ Depression Boy หนูฝากเพจแต่ account เป็น private เนี่ยนะ โรคของคนเป็นโรคซึมเศร้า by ส้มอ๋อคือคุณส้มคนนี้เขาเป็นโรคซึมเศร้าถูกไหมเขาก็เลยสร้างอันนี้ขึ้นมาอ๋อ เป็น Account Private ก็คือเราต้องไป follow เขาเราถึงจะเห็นข้างในเนาะเฮ้ยเจ๋งนะเอาจริงในยุคปัจจุบันผมต้องขอบอกก่อนว่าโรคซึมเศร้าอ่ะน่ากลัวมากล่าสุดคนใกล้ตัวผมเป็นเพื่อนของเพื่อนฆ่าตัวตายเพราะโรคซึมเศร้าอันนี้ผมก็ไม่สามารถเข้าใจได้จริงแต่ผมอะเคยเข้าข่ายโรคซึมเศร้าและเคยไปปรึกษาแพทย์เอาจริงมันมีความคิดหนึ่งเข้ามาในหัวว่าแบบเออเราหันหน้าหันหลังหันซ้ายหันขวาไม่เจอใครอะแม่งแบบแม่งมืดมนไปหมดเลยเว้ยเราเลยเคยมีความแบบแวบนึงเข้ามาในหัวว่าเฮ้ยเชี่ยอยากโดดตึกแล้วก็หายไปเลยจบสิ้นไปเลยดีกว่าถ้าจะไม่ผิดตอนนั้นผมอยู่ปีสามมั้งแต่แต่ตอนนั้นอะคือเลิกกับแฟนคนแรกไปแล้วแบบเละเทะมากเลยชีวิตอะกึ่งๆแต่ก็ไม่ได้เป็นรุนแรงอะไรขนาดนั้นแต่เราเข้าใจคนเป็นโรคซึมเศร้าก็สู้ๆแล้วกันนะครับใครสนใจอยากได้คำปรึกษาหรืออะไรยังไงก็ลองเข้าไปดูใน ไอ จี Depression บี วาย เอส อันนี้ละกันนะครับผมโอเค ไอ จี มีคนฝากคนเดียวเองอ่ะไปดูในแฟนเพจกันบ้างอ่ะเปิดมาอันแรกคุณฟาลุกวิรตานะครับขายน้ำปลาหวานอินทรีแดดเดียวข้าวเหลืองแดงเดียวฮะสินค้าจากระยอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนไทยทำนะคะ <laughs> อันนี้เน้นซะด้วยกลัวโควิดแหละ <laughs> แพ็คละครึ่งโลอินทรีแดงสองร้อยแปดสิบบาทปลาหวานสองร้อยเจ็ดสิบข้างเหลืองแดดเดียวหนึ่งร้อยแปดสิบสั่งสามแพ็คขึ้นไปถึงจะส่งนะคะโอ้ ยผู้ชมน่ากินนะอุ้ยม่วนปากเลยหวานปากแบบ นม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 ไหนลองเข้าไปดู Facebook เขาสิเผื่อเขาแบบมีภาพการขายอะไรอื่นๆหรือเปล่ามิโนนิทวิชเขามีทวิตด้วยเหรอคุณผู้ชมเอาเขาเป็นสตรีมเมอร์เหรอฮะคนติดตามห้าร้อยคนโอ้เขาเป็นสตรีมเมอร์ด้วยเป็นสาวสวยวัยใสกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวนะเอาจริงช่วงโควิดการทำอาชีพสายออนไลน์เนี่ยเป็นอาชีพที่ใช้คำว่ากระทบน้อยที่สุดแต่ก็กระทบนะก็แนะนำว่าเออการทำอาชีพสายออนไลน์ก็เป็นอีกทางเรื่องนึงที่น่าสนใจเหมือนกันอ่าใครสนใจนะครับปลาแดดเดียวปลาหวานอินทรีแดดเดียวหรือว่าข้างเหลืองแดดเดียวข้างเหลืองคืออะไรว่าไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ก็ทัก Facebook คุณฟาลุกวิรตาไปได้นะครับผมต่อไปเลยฮะอันนี้น่าจะเป็นข้อความระบายความรู้สึกหรือเปล่าจากคุณเซฟวรพงศ์สงสารครอบครัวครับไม่มีรายได้ไม่มีงานทำต้องจ่ายค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกผมสงสารย่าที่สุดเลยครับย่าแก่มากๆแล้วต้องเจอเรื่องเครียดเรื่องเงินว่าแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าใช้จ่ายเอาจริงๆผมก็อยากทำงานหาเงินมากๆแต่ผมอายุสิบเจ็ดอยากทำงานช่วยครอบครัวผมมีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ไม่มากก็น้อยมีความรู้ด้านการทำ พี อาร์ โพสต์นิดหน่อยมีความรู้การทำเซิร์ฟเวอร์เกมผมพยายามหารายได้เสริมอยู่แบ่งเบาภาระครอบครัวครับ สู้ๆนะน้องเซฟอุ้ยหล่อหล่อหล่อเฮ้ยหล่อเฮ้ยหล่ออยู่มึงโตมามึงหล่อไอ้หน้าเหมือนอเล็กธีรเดชเลย <laughs> หล่อชิบหายเลยโอ้โหตายแล้วคุณผู้ชมตอนผมอายุสิบเจ็ดผมก็เริ่มทำงานแล้วนะแต่ก็ไม่ได้ทำงานเต็มตัวก็คือช่วยที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย สู้ๆนะครับสู้ๆน้องลองทำแบบเออทำโปรโมททำโพสหรือว่าที่ไหนรับสมัครงานช่องยูทูบเบอร์ถ้าเราโชคดีได้งานก็จัดไปสู้ๆนะน้องเซฟถ้าเป็นไปได้แบบวันหนึ่งพี่เปิดรับสมัครเด็กฝึกงานพี่ก็อาจจะให้น้องมาฝึกงานกับพี่ก็ได้นะลูกอันนี้เป็นการระบายความรู้สึกแล้วก็หางานไปในตัวนะครับใครสนใจอยากจะได้เด็กฝึกงานหรือว่าให้น้องเขาไปช่วยทำงานอะไรก็แล้วแต่แบบก็ลองทักน้องเขาไปได้นะครับร้านหนังสือฮอกบุ๊กช็อปฝากหนังสือมือสองด้วยจ้ะซื้อผ่านเพจหรือ Shopee ก็ตามสะดวกนะคะโอ้แต่สภาพดีนะสภาพดีเลยก็คือไม่ได้อ่านแล้วหรือว่าอ่านจบแล้วนั่นเองเอ้ยเอาจริงผมมาเป็นคนที่แบบไม่ค่อยซีเรียสความเก่าความใหม่นะแต่ขอแค่ได้อ่านก็พอแล้วรายการสินค้ามี หนึ่งพันแปดร้อย สินค้าเลยอัตราการยกเลิกน้อยมากด้วยเข้าร่วมมาห้าปีแล้วคะแนนเนี่ย สี่จุดเก้า เลยไม่แพงเลยคุณผู้ชมวันพีซนะครับเศษการ์ตูนเล่ม สองถึงสามสิบเก้า การ์ตูนมือสอง ยี่สิบเก้า บาทใช่เหรอโอ้น่าจะเป็นแบบภาคแรกๆเลยเฮ้ยน่าซื้อมาสะสมมากอุ้ยอยากได้อะ <laughs> ขออนุญาตไปขออนุญาตเมียก่อนนะคุณผู้ชมอ่ะนะครับใครสนใจร้านหนังสือมือสองนะครับก็ Hawk Book Shop นะครับผมได้ที่ Shopee หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณปูเป้นะครับหรือพี่ปูเป้นั่นเองอ๋อนี่พี่ปูเป้นะรู้จักรู้จักกันนะใครสนใจหนังสือมือสองก็ไปติดต่อได้นะครับฝากช่องหน่อยครับจะถึง หนึ่งพัน sub แล้วคุณเหนียมวิษณุเหนียมสิงอ๋อเป็นนักร้องเหรอร้องเพลงอู้หน้าตาหล่อจังเลยเหมาะกับการเป็นผัวผมมากอ่ะไปดูช่องเขาสิอยากฟังเสียงเขาร้องเพลงจังเลย <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เคยสงสัยกันไหมครับว่า เราสามารถแปลงเพลงได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว การทำคอนเทนต์เนี่ยมันก็ดีนะแต่ว่าการทำ intro อะไรอย่างเงี้ยคือเราเห็นหลายๆคนยูทูบเบอร์หลายๆช่องเป็นไอดอลมันเป็นสิ่งที่ดีเว้ยที่เราจะเอาเขามาเป็น inspiration แต่ว่าคือจะเอา intro เขามาแปะปุ๊บแล้วก็บอกเป็นช่องตัวเองคือ intro มันมันเขียนเลยบอสกีรติ <laughs> เอา intro พี่บอสมาทั้งอันแล้วไม่เปลี่ยนภาพไม่เปลี่ยนอะไรเลยโอ้โหเขาทำเพลงเขาอะไรก็นู่นนี่นั่นนะคุณผู้ชมก็เป็นการทำช่องที่เริ่มต้นใช้ได้อ๋อนี่ หนึ่งพัน วิวโอ้เขาทำเพลงไหนดูซิ
เวลาที่เปลี่ยนไปทำมันฉันนั้นได้เรียนรู้
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะเสียงเขา เออ
ทุกคืนวันที่เวียนผ่านก้าวที่ฉันนั้นได้ผ่านพ้น
เฮ้ยเสียงเขาคล้ายวงดนตรีวงหนึ่งอะไอ้ผมนึกไม่ออกอะผมเพิ่งไปงาน Cat Expo มาอ้ายวงอะไรวะ
คือความฝัน
เอ๊ะจิรากรเอ๊ะจิรากรคุณผู้ชมเอาจริงๆเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยดีอันเนี้ยดีโอเคเลยโอ้โอเคเนี่ยไอเนี่ยเขาทำเพลงเนี่ย
หนึ่งคน ที่คอยห่วงใย
โอ้ย
ไม่ไกล
ชื่อกูอยากร้องเพลงเป็นนะใครสั่งกูร้องเพลงหน่อยความฝันกูอีกอันนึงกูอยากเป็นนักร้อง กูอยากเป็นศิลปินแกรมมี่จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า อันนี้ก็ฝากช่องนะคุณผู้ชมก็ถือว่ารับรู้รับทราบกันนะครับใครสนใจก็ลองไปตามดูด้วยกันแต่อย่างเดียวที่กูติดเลยนะไปเอา intro ออกไอ้ <laughs> อ่ะอันนี้ฮะขอฝากร้านด้วยครับสิริธรวงกสันอันนี้เพื่อนผมเองนะครับตั้งแต่สมัยม.ปลายเลยอันนี้น่าจะเป็นสอนนะครับนี่โอ้โหคุณครูสอนค่อนข้างสวยเลยนะฮะจบจากรัฐศาสตร์จุฬาสาขา International Relation การันตีด้วยคะแนนโทอีกเก้าเก้าศูนย์เลยฮะคุณผู้ชมผมไม่อยากโม้ตอนผมสอบโทอีกผมได้คะแนนหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เกียรตินิยมอันดับที่ห้าร้อยนะคุณผู้ชม <laughs> ใครสนใจงานนะครับไปที่ Facebook สิริธรวงกสันได้เลยนะครับผมอ่ะนี่หทัยรัตน์คำเจริญนี่เพื่อนผมมีคนหนึ่งมินิแพนเค้กลพบุรีฝากร้านหน่อยค่ะร้านอยู่ตรงสายหนึ่งลพบุรีข้างๆขนมจันแม่วันลานะผมมีวงในด้วยไหนเข้าไปดูซิโอ้ อันนี้เป็นวงใน Delivery นะเป็นมินิแพนเค้กคุณผู้ชมอู้น่ากินน่ะโอ้มีเยลลี่มีมัชเมลโล่มีซอสให้ด้วยอู้เจ๋งเจ๋งเจ๋งใช้ได้เดี๋ยวว่างๆกลับไปลพบุรีไปอุดหนุนเพื่อนหน่อยนะครับผมอันต่อไปเลยครับคุณผู้ชมสูตรตางกันทะถ้ำอาหารเสริมสำหรับผู้ชายเออแข็งตัวเต็มที่เออเพิ่มน้ำเออเพิ่มอารมณ์รักเออเพิ่มขนาดเออเพิ่มรอบเออหรือว่าใหญ่เออเออ <laughs> ไอ้สัสเอ้ยอันนี้พี่สาวผม แกขายยาเพิ่มความอึด โอ้โหแล้วดูรูปโปรโมทโอ้โห ทีมงานเซ็นเซอร์ดีๆนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือ <laughs> กูไม่อยากกินยาเสริมละเดี๋ยวกูจะไปกระทืบเจ๊กูเนี่ย <laughs> บอกโปรโมทอะไรเนี่ยไอ้บ้าเป็นอาหารเสริมสำหรับผู้ชายใครสนใจก็ติดตามได้ที่ Facebook สุรางกันทถ้ำนะครับผมเธอไปซื้อมา <laughs> อะไรคือแฟนทั้งมากวนประสาทมาว่าแบบให้ไปซื้อมาเนี่ยของของเรามันก็ใหญ่อยู่แล้วป้าฮัลโหลโบเฮ้ย ไปขายของต่อแล้วแหมมาแซวจังเลยอันต่อไปเลยนะคุณผู้ชมเจ็บกว่าการไม่มีก็คือเคยได้มีค่ะ อันนี้คือคือน้องระบายอะไรลูกน้องเจนจีลาระบายเรื่องส่วนตัวหรือเปล่าอ่าพี่จะเข้าใจแล้วกันนะขนมเปี๊ยะลาวาแฟนบอกน่ากินมากโอ้ เชี่ยน่ากิน มี ไอ จี ด้วยจิดารัตน์ underscore U N G H T ว้าวฉีกออกมาลาวาไข่เค็มเยิ้มเลยหุยคุณผู้ชมน่ากินมากจัดส่งทั่วประเทศอุ้ยกูซื้อกูกดดาวกูกดดาวกูดาวอีกอันหนึ่งแล้ว <laughs> อุ้ยมีวิดีโอด้วยฉีกลาวาอุ้ยเยิ้มอุ้ยถ้าน้องแบบซื้อกล้องหรือว่ามีมือถือถ่ายสวยๆหน่อยนะหน้าแดกได้ใครสนใจนะครับปอเปี๊ยะลาวาก็ได้ที่ ไอ จี นี้เลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองสั่งซื้อมากินดูนะไปซื้อมาน่ากิน <laughs> เมียสั่งแล้วคุณผู้ชมได้ติดดาวลงไมค์ไปสั่งเลยคุณผู้ชมอันต่อไปฮะขายเคสโทรศัพท์แฟชั่นในเพจจะปันๆหน่อยสนใจอะไร inbox เลยครับ Evo Luzon ขายเคสมือถือมือหนึ่ง ร้อยสามสิบส่งฟรีหนึ่งร้อยเสียค่าส่งอยากได้อะไรติดต่อทางเพจได้เลยครับคนติดตามสามคนแสดงว่าเพิ่งทำเพจอุ้ย เฮ้ยเอาจริงสวยนะเคสกัปตันอเมริกาเคสโจ๊กเกอร์ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อุ้ยเข้าใจแหละคนทำเพจใหม่ๆนะครับใน Facebook เข้าใจล่าสุดนะ Facebook มันมีการปิดการมองเห็นไปเยอะก็ใครสนใจนะเคสสวยๆแม่งมีเคสมีดด้วย ไอ้เลยถือมีดเฮ้ยอันนี้กูติดดาวกูติดดาวกูซื้อเดี๋ยวกูมาแปะเคสกูเพิ่มกูจะเอามีดไปติด <laughs> อ่ะใครสนใจเคสสวยๆ Evolution นะครับก็ติดตามได้ในเพจนะคุณผู้ชมเอาไปเลยฮะ ครับพี่สั้นๆนักดนตรีกำลังจะตายครับงานหายทำหาอะไรไม่ได้เลยนึกแล้วอยากจะร้อง โอ้ยสู้ๆครับคุณแบงค์สู้ๆครับเข้าใจนะเข้าใจความรู้สึกไม่รู้เหมือนกันแต่ก็หาทางในโลกออนไลน์ดูนะคุณแบงค์ลองหาช่องทางดูพี่เป็นกำลังใจนะคุณแบงค์พี่เอฟหิวตีนะครับเรื่องมึงสัตว์เป็นได้แค่เพื่อนนะครับโอ้โหดราม่าชีวิตส่วนตัว <laughs> หน้าสุดท้ายเราจะไปดูกันคือในหน้า YouTube สามร้อยคอมเมนต์อ้าวเฮ้ย ไม่ไหวแล้วขอรีวิวแบบรวดเร็วเลยนะสู้ตายฝากชุดนอนหน่อยค่ะ Instagram มากราโมลัสจุดสลีปเบฟโอ้ยนี่มันชุดนอนไม่ได้นอนนี่หว่าอืมน่าสั่งมาให้แฟนใส่ <laughs> ไอ จี เขานะครับกาโมรัสริปปี้เบฟโอ้คนติดตามเยอะนะ สี่พัน กว่านะครับ หกพัน โพสต์น่าจะขายมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะฝากร้านขายเยลลี่เหนียวหนึบร้านเล็กๆหน่อยค่ะหากสนใจคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะโอ้คุณสลินยาดังกล้องนะครับแปะออกมาก็จะเป็นลิงก์ไลน์สแกน คิว อาร์ Code อันนี้ใครสนใจก็ลองไปดูได้นะครับอันนี้ขออนุญาตไปไวหน่อยนะแบตกล้องจะหมดแล้วคุณผู้ชมฝากร้านขนมด้วยครับมีขนมหลายอย่างมากมายคาราเมลคอนเฟลกลองเข้าไปดูได้จ้า Crush Yummy Yummy อ๋อคนติดตามเจ็ดสิบหกคนเพิ่งทำเพจได้ไม่นานแน่นอนเป็นแบบว่าพวก yummy yummy นี่คาราเมลคอนเฟลกหนึ่งถุงสี่สิบห้าบาทห้าถุงหนึ่งร้อยสามสิบบาทหนึ่งร้อยกิโลกรัมปังกรอบบราวนี่บรรจุสิบชิ้นหนึ่งถุงสี่สิบบาทใครสนใจนะขนมอบกรอบนะก็ Crush Yummy Yummy เราจะอยู่กันจนแบตมือถือหมดเลยนะครับไปต่อแบตจะหมดและเสียงกูจะหายฝากกระเป๋าแบรนด์เนม handmade หน่อยช่วงนี้ speed หน่อยคุณผู้ชมเหนื่อยมากลูกคุณคนติดตาม หนึ่งพัน คนโอ้ ยกระเป๋าน่ารักเป็นกระเป๋าผ้าคุณผู้ชมถ่ายรูปสีสวยจังเลยใช้กล้องอะไรวะเนี่ยอุ้ยผมชอบแบบรูปแบบการถ่ายรูปเขาจังเลยเหมาะกับการขายของใน ไอ จี มากมากมีโบด้วยใครสนใจนะครับกระเป๋า handmade นะฮะกระเป๋าผ้านะครับผมก็ได้ที่ ไอ จี ลูกขุนเลยนะครับผมผมไม่ไหวละแบตกล้องแม่งขึ้นแดงละ เอางี้ใครสนใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับการฝากร้านต่างๆเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับโพสต์ของการฝากร้านแล้วลองไปเลื่อนหาอ่านดูแล้วกันตอนนี้แบตกล้องแดงแล้วไม่สามารถอ่านต่อได้แล้วใครอยากซื้อของชิ้นไหนใครอยากสนับสนุนกันอะไรใช้บริการกันได้ และถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ออกกล้องอย่าน้อยใจไปกูขอโทษด้วยคือกูพยายามเต็มที่แล้วแบตกล้องแม่งขึ้นสีแดงแล้วคุณผู้ชมช่วงนี้ช่วยเหลือกันได้ช่วยเหลือกันช่วงโควิดสู้ๆกันนะผ่านโลกนี้ไปด้วยกันผมเป็นกำลังใจให้ผมเชื่อว่าทุกคนต้องยืนหยัดได้อย่ายอมแพ้อย่าฆ่าตัวตายไม่อยากเห็นใครเป็นโศกนาฏกรรมอีกแล้วสู้แล้วก็ผ่านไปด้วยกันนะครับโอเควันนี้ผม F Pongpitak ถ้าเกิดคำพูดจาใดไม่สุภาพผมต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้ารักกันชอบกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและอย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อช่วยเหลือคนทุกคนที่อยู่ในช่วงโควิดนี้ช่วยกันสนับสนุนกันนะครับซื้อสินค้ากันหมุนเวียนเศรษฐกิจเล็กๆน้อยๆกันก็ยังดีนะจ๊ะโอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แบตกล้องหมดแล้วแดงแล้วจะหมดแล้วไปแล้วบ๊ายบาย